เด็กๆไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าวกันนะลูก แม่ทำกับข้าวรอแล้วล่ะ
ปักกิ่งไปอาบน้ำกับพี่ หนูอายพี่อ่ะ มีอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละ อายอะไร ก็ได้ ก็อายตุ๊ซี่ไงเอาพี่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 หนูด้วย เฮ้ย ป่ะรีบอาบน้ำดีกว่าอย่าไม่ให้บ่น โอเค หนูไม่อาบน้ำนะหนูขี้เกียจ อ้าวอาบก็ได้ ลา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 
ลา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 
อ้าวเจ้าหลงไม้ลงเพลงเป็นด้วยเหรอ
ดอกไม้ฟังคิตตี้ร้องก็เลยร้องเป็นนะ
เจ้าดอกไม้แอบดูเราเหรอ
เปล่าดอกไม้อยู่ข้างนอก ดอกไม้จะแอบดูทำไมดอกไม้ก็มีเหมือนกิ่งกับคิตตี้นั่นแหละ
ป่ะเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
อ้าวนั่นกิ่งยืนมองอะไรอยู่ข้างบนนั่นน่ะเจอจิ้งจกเหรอกิ่ง
ใช่ มากินจิ้งจกหน่อยเจ้าดอกไม้ กิ่งกลัว
มันอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่หน้าประตูห้องน้ำไง หนูก็เปลี่ยนด้วยนะพี่ เปลี่ยนชุดให้หนูด้วยนะพี่ ว้าวชุดเราสวยจังเลยนะน้องพี่
คิตตี้แต่งตัวให้น้องเสร็จหรือยังเร็วๆเข้าสิทำไมช้าจังเลย
เสร็จแล้วค่ะแม่
แล้วทำไมทำอะไรชักช้าแบบนี้ล่ะน้องคงหิวแย่แล้วล่ะ ให้ช่วยดูน้องแค่นี้ก็ไม่ได้เรื่องเลย
หนูขอโทษค่ะแม่ กิ่งยังไม่หิวค่ะแม่
วันนี้กับข้าวหมด คิตตี้กินไข่ดาวอย่างเดียวกินข้าวอย่างเดียวก็พอนะรู้ไหม
ค่ะแม่
ที่เหลือก็ ไม่ต้องอิจฉาน้องล่ะให้น้องกินเพราะน้องยังเล็กอยู่เข้าใจไหมเธอกินแค่นั้นก็พอนะคิตตี้
ได้ค่ะได้ค่ะแม่ ทำไมพี่คิตตี้ได้น้อยจัง ทำไมของหนูมันเยอะค่ะแม่
ก็หนูยังตัวเล็กนะลูกก็กินเยอะๆไปก่อนนะพี่คิตตี้เขาโตแล้วให้เขากินแค่นั้นแหละลูก
อ้าวเหรอคะ ได้ค่ะ และหนูจะกินยังไงหมด แบ่งพี่คิตตี้ได้ไหมคะ
ไม่ต้องแบ่งเลยหนูก็กินกินไปเถอะลูกเหลือเราไปเก็บเข้าตู้เย็นเข้าใจไหม
โอเคค่ะ
คิตตี้ ถ้าเธอกินไม่อิ่ม เธอก็กินของที่เหลือจากน้องเลยนะ ห้ามเอาอันใหม่กินรู้ไหม เดี๋ยวตอนเย็นแม่จะพาไปเซเว่นนะ
โอเคค่ะ
หนูอยากได้อะไรก็คิดไว้นะลูก เดี๋ยวแม่จะซื้อให้
หนูอยากได้ขนมปัง
เอาแค่นี้เองเหรอลูก
แค่นี้ แล้วพี่คิตตี้อยากได้อะไร พี่เหรอเดี๋ยวดูก่อนนะ
คิตตี้ไม่ต้องเอาหรอก คิตตี้น่ะโตแล้วจะเอาไปทำไมล่ะลูก
หนูก็อยากได้เหมือนกันนะแม่
ฮ่าเด็กคนนี้โตแล้วก็ยังไม่รู้จักโต เดี๋ยวค่อยดูไปที่เซเว่นก่อน แล้วค่อยว่ากัน
โอเคค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วก็เก็บจานให้น้องด้วยนะคิตตี้
แล้วแม่ทำไมไม่ให้น้องเก็บเอง
น้องยังเล็กอยู่เลยไม่เห็นหรือยังไง น้องจะเก็บได้ยังไง
น้องเก็บได้ค่ะ งั้นหนูจะช่วยพี่เก็บเอง
ไม่ต้องเลยลูกหนูยังเล็กอยู่ ไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวจานตกแตกอีก
ก็ได้ค่ะแม่
คิตตี้เก็บจานเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
วันนี้แต่งตัวใหม่เหรอ แต่งตัวซะสวยเชียวนะ
หนูแค่อยากเปลี่ยนรูปใหม่ค่ะแม่
ป่ะป่ะชุดอะไรก็ไปกันเถอะลูกป่ะ
ปะขึ้นรถกันเถอะ
โอเค เดี๋ยวแม่ไปอึก่อนแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ แม่อึเสร็จแล้วไปกันเถอะ ขี่รถดีๆนะคิตตี้ เดี๋ยวรถเป็นรถชนมาเนี่ยน้องเจ็บแย่เลยรู้ไหม
โอเค
ป่ะแม่ขึ้นรถได้แล้ว โอ้ยขับให้มันดีๆหน่อยสิยายคิตตี้ ชนนู่นชนนี่ไปหมดแล้ว ป่ะไปเซเว่นกัน ขับรถให้ดีๆหน่อยชนคนอื่นไปมันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะลูก อ้าวถึงแล้ว อยากได้อะไรก็ไปหยิบเอาเลยนะกิ่ง
แล้วของหนูล่ะแม่
คิตตี้นี่ก็ถามแม่จังเลยแม่บอกแล้วว่าไม่ให้คิตตี้ซื้อยังไงล่ะ โอเคโอเค แม่ให้ซื้ออันหนึ่งก็ได้ เอาแค่อันเดียวรู้ไหม
อือหือ
กิ่งละลูก อยากได้อะไรเลือกเอาเต็มที่เลยนะลูก อยากได้อะไรก็บอกแม่ แม่จะซื้อให้ทุกอย่างเลยรู้ไหม
โอ้ โหหนูอยากได้อันนี้อันนี้ อันนั้นด้วยได้ไหมคะแม่
ได้จ้า หยิบเลยลูก
หนูเอาคุกกี้กับ ช็อกโกแลตนะไหม
ได้เลย แล้วของเล่นไม่เอาเหรอลูก
ไม่เอาแล้ว ให้พี่คิตตี้บ้างค่ะแม่
คิตตี้เขาไม่เอาหรอกลูก หนูเอาหนูเลือกเอาเลย
แม่ขาหนูเอาอันนี้อันหนึ่งได้ไหมคะ
ไหนแม่ดูราคาสิมันเท่าไหร่ โอ้โห มันแพงมากเลยนะคิตตี้ไม่ได้หรอกพี่คิตตี้ไปเอาอันอื่นเลย อันนี้มันแพงเกินไปรู้ไหม
ไม่เห็นจะแพงตรงไหนเลย
ก็แม่ดูแล้วว่ามันแพงไปเปลี่ยนเอาอันอื่นเลย
โอเค
กิ่งได้หรือยังล่ะลูก ได้กี่อันมาเร็วๆแม่จ่ายตังค์ให้
แม่อันนี้ได้แม่อันนี้ได้ไหมคะสองร้อยบาท
สองร้อยเหรอจ๊ะ
อือฮึ
โอเค เดี๋ยวแม่ซื้อให้ เอามากี่อันล่ะลูก
สอง
โอเค โอเค ได้ได้ จ่ายตังค์เลยนะ เดี๋ยวแม่จ่ายให้ แล้วคิตตี้ล่ะ เสร็จหรือยัง
เราเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะแม่ ไม่แพงหรอก
โอเค ดีมากเลย รู้จักประหยัดหน่อย ไม่ใช่ว่าอยากจะซื้อแต่ของแพงๆ แม่ไม่มีเงินจะซื้อให้หรอกนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
ป่ะ พอกันได้แล้วกลับบ้านกันดีกว่า วันนี้แม่หมดตังค์แล้วล่ะ
ค่ะ ฮ่าทำไมแม่ให้เราซื้อแค่นิดเดียวเองแม่ลำเอียงจริงๆเลยนะ แม่รักแต่น้องแม่รักน้องมากกว่าพ่อทำไมเป็นแบบนี้นะ